ถ้าสมมติว่าโอ้ผมกล้าเฮ็ด30เลยดิ สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเย็นนะครับ หุ้นไทยเย็นของวันที่ 6 นะครับวันนี้ก็วันศุกร์นะครับวันสุดท้ายแล้วนะวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับวันที่ 6 นะ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับหุ้นไทยหยุดนะจะมีให้ชมวันละ4คลิป4รอบนะครับหุ้นไทย เช้าเที่ยงบ่ายเย็นนะครับรอบบ่ายเสียดายมากๆเลยโอ้เสียดายเสียดาย ตอนแรกคำนวณมาได้7กับ8แล้วนะเนี่ย7กับ8แล้วมาเปลี่ยนใจเอา9กับ0มันมา7 8 8 7บนเลยโอ้ เจ็บใจเจ็บใจ ดวงเฮงไม่เฮงประมาณนี้นะครับเอาใหม่นะครับรอบเย็นนะอันนี้ตัวหนังสือวิ่งนี่ก็ใช่อันเดียวกันนะใครมีเวลาใครรีบร้อนก็จดไปเลยก็ได้ถ้าจดทันนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละอันทีละอันนะครับประมาณนี้นะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยสวัสดีครับคุณ วิรัญญานะครับคุณวิรัญญานะ คุณวิรัญญานะครับสวัสดีครับแล้วก็คุณ DFH เป็นอ่านตัวตามภาษาอังกฤษเลยนะคุณ DF กันแล้วกันนะครับแล้วคุณพินนะครับโอ้คุณพิน คุณพินหายไปนานเลยใครว่างก็แวะเข้ามานะครับใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะค่อยดูตอน ที่อัพคลิปลงก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เอาเราก็มาเริ่มของเราเลยดีกว่าค่อยๆไปนะครับ หุ้นไทยเย็นนะครับตัวหนังสือวิ่งก็ใช่นะครับอันเดียวกันนะอันเดียวกันนะครับเด่นนะครับเด่นนะเดี๋ยวจะจดให้วันนี้ เอาอันอย่าเพิ่งไปนะครับสุดท้ายค่อยมาดูที่แผ่นอีกก็ได้นะครับประมาณนี้เด่นนะครับ1กับ2นะครับ1กับ2 1กับ2นะครับ วงกลม1ก็คือเน้นที่1นะ1กับ2นะครับ1กับ2จดอะไรนะครับ1กับ2ใครจดแล้วก็ใครจดทันก็จดเลย ใครจดไม่ทันค่อยดูในแผ่นสุดท้ายนะครับ1กับ2นะครับ1กับ2วินกับ นะครับ3 4 5 6 7เลขเรียงกันไปเลยนะ3 4 5 6 7นะครับ3 4 5 6 7ขอเน้นที่4กับ5นะ ขอเน้นที่4กับ5วิน1กับ2นะครับ ใครดูในวิดีโอก็จะละเอียดกว่าดูในนั้นนะ1กับ2 3 4 5 6 7นะ1 3 4 5 6 7ขอเน้นที่4กับ5นะครับ4กับ5นะ4กับ5ก็หมายความว่า1กับ2ก็น่าจะมา ถ้ามันมาคู่กันกับ4กับ5ก็ดีนะครับ1 4 1 5 2 4 2 5นะครับ แต่กลัวว่ามันจะมา1 2มาบน4 5มาล่างอะไรเงี้ยกลัวมันจะจับคู่กันไม่ได้แบบนั้นแหละประมาณนี้นะครับ4กับ5ใครชอบ4กับ5ก็เอาไปจัดได้นะครับ4กับ5ใครชอบก็เอาไปจัดได้นะครับ4กับ5ครับ4กับ5เอามาจับคู่กันคราวนี้ มาจับคู่กัน เน้นที่4กับ5นะกับ1กับ2นะครับ เราเน้นที่1ใช่ไหมเราก็เอา1เป็นหลักนะครับ1 1 3ปากกาหมดแล้ว1 4 1 5เอาจดเอาทุกตัวเลยนะครับ1 5 1 6 1 3 1 4 1 5 16 17นะครับ อันนี้เด่นนะเด่นนะครับ13 14 15 16 17นะ13 14 15เอาทุกตัวเลยวะเห็นนะเพราะว่ามันเน้นที่1ถ้าเกิดใครเอา1ไปรูดเนี่ยก็จะได้19ชุดนะ19ชุด19หางนะ แต่ถ้ามาเน้นที่ตรงนี้ก็แล้วกันมาเน้นที่ตรงนี้ เลขกำลังวันเอาเลขกำลังวันอย่าลืมนะเลขกำลังวัน มี6มี8มี1มี4มี3มี4มี7นะ6 8 4 3 1 7นะครับ ครับอย่าลืมเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันเรา13 14 15 16 17นะครับ จดแล้วนะใครจดใจจดใจร้อนก็จดตามตัวหนังสือที่อาจารย์ทำตัวหนังสือวิ่งกันแล้วกันนะครับ บางคนก็บอกว่า คุณพินนะครับขอบคุณ ที่จำได้ <laughs> จำได้อยู่ทุกคนนะมีสมาชิกอยู่ที่กดติดตามอยู่ <coughs> 40,000 กว่าคนนะ 50,000 แล้วมั้ง ประมาณนี้แหละจำได้หมดทุกคนนะ <laughs> จำชื่อแต่ละชื่อนะอาจารย์อ่านชื่อแต่ละชื่อแล้วจะมโนหน้าตาเองนะมโนโอ้คนนี้คงหน้าตาแบบนี้คนนี้คงหน้าตาแบบนี้ดูชื่อว่างั้นเลยดูชื่อ ก็เลยทำให้มโนว่าโอ้คนนี้คงหน้าตาแบบนี้ แบบนี้ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ก็ <coughs> เราสายหนึ่งแล้วนะสองคือสายรองนะครับ สองคือสายรองนะครับก็จดไปเหมือนกันแหละ2 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6ถึง26นะครับ ถึง26นะแล้วก็21กันไว้นะแล้วก็กันเบิ้ล11ด้วยนะ กันเบิ้ล11ด้วยนะ <coughs> 23 24 25 26แล้วก็21แล้วก็11ด้วยนะ11ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ11ครับ11ตรงกันไหมกับที่ตัวหนังสือวิ่ง23 24 25อันนี้มี26ด้วย ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็เอาออกนะครับแต่อย่าลืมเลขพี่น้องไว้ด้วยนะ2112แล้วก็11นะกันไว้หน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ จบข่าวเน้นที่ <coughs> ขอเน้นที่ตรงนี้แล้วกัน เน้นที่14 15นะ24 25เน้นนะครับ เน้นชอบตามความชอบส่วนตัวว่างั้นแต่ไม่ใช่ว่าสูตรมันจะเป๊ะๆนะให้ระมัดระวังอย่าทุ่มอย่าอัดอย่าแรงนะครับให้ พอดีพองามนะครับ โอ้วันเสาร์อาทิตย์หยุด2 วัน อัดแรงๆเลยจะได้มีเงินใช้เยอะ <laughs> ใช้โชคดีก็ดีไปถ้าโชคไม่นั้นแล้วก็ได้ต้มมาม่ากินนะครับมาม่าก็ยังแพงนะทุกวันนี้ อันนี้ครับ ให้ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ